ในวันนี้ผมได้ทำการจับคนทั้งหมด 7 คนเนี่ยซึ่งเป็น FC ของผมเนี่ยมาทำแบบทดสอบสุดโหดซึ่งพวกเขาเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยต้องเจอกับอะไรกันบ้าง แต่เงินรางวัลเนี่ยมากสุดถึง 1,200 Robux กันเลยทีเดียวนะครับทุกคน โดยบททดสอบในครั้งนี้ก็คือผมเนี่ยทำการจับทุกคนเนี่ยมาเอาชีวิตรอดบนเกาะมฤตยูของผม ซึ่งบอกเลยว่าบนเกาะนี้เนี่ยจะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเนี่ยที่ทำให้ทุกคนเนี่ยถ้าพวกคุณไม่เก่งจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าพวกคุณเนี่ยอยู่ไม่รอดแน่ และคนที่อยู่รอดคนสุดท้ายเนี่ยคนนั้นเนี่ยจะได้รับรางวัลเป็น Robux ฟรีๆ1,200 Robux เองแล้วไปรับชมคลิปกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำการใส่ skill ตุ้มตามตุ้มตามใส่คนเนี่ยเราเนี่ยมาป้องกันแสงจากหน้าจอคอมด้วยแว่น Ophtus ซึ่งที่ผมใส่อยู่ตัวนี้เนี่ยเป็นในส่วนของรุ่น Phantom นะครับซึ่งบอกเลยว่าแว่นเนี่ยน้ำหนักเบาและมีความทนทานสูงมากๆเพราะแว่นเนี่ยผลิตจากวัสดุ ESS ซึ่งมีที่ Ophtus เท่านั้นนะครับทุกคนซึ่ง ESS มันย่อมาจาก อันนี้แหละครับทุกคนนั่นแหละแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคนแว่นรุ่นนี้เนี่ยยังสามารถใส่กับหน้าคนได้ทุกประเภทนะครับไม่ว่าคุณจะหน้าอ้วนหน้าบวมหรือหน้าแก่เนี่ยใส่ตัวนี้ไปบอกเลยว่าหน้าเด็กแน่นอนนะครับผมและถ้าใครสนใจเนี่ยอย่าลืมใช้โค้ด EGQZX2 นะครับเพื่อรับส่วนลด100 บาทใช้นะครับทุกคนผมจะได้มีงานทุกคนเนี่ยเคยเบื่อกันไหมครับทุกคนคือไม่อยากฟาร์มเนี่ยแล้วแบบฟาร์มก็นานครับทุกคนไม่อยากฟาร์มเลยทำยังไงดีนั่นนี่เลยครับทุกคน Nemo Shop ครับทุกคนร้านบริการนะครับผมขายไก่ตันนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นไก่ตันราคา70 บาททุกคนการันตี6หมัดครบสุ่มผลตื่นหรือว่าจะเป็นในส่วนของไก่ตันราคา150 บาทการันตีได้ดาบคู่โอเด้งครับทุกคนหรือไม่ว่าจะเป็นการสุ่ม ID ต่างๆครับซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยมีจบครบในที่เดียวครับทุกคนต้อง Nemo Shop เท่านั้นครับผม โอเคนะครับที่พวกพี่นะครับผมให้น้องๆมาในวันนี้นะครับที่คัดเลือกมาทั้งหมด 7 คนนะครับทุกคนก็คือวันนี้นะครับเราเนี่ยจะทำการเอาชีวิตรอดนะครับจากเกาะนี้ไปนะครับโดยมีกฎว่าน้องๆทุกคนเนี่ยนะครับผมห้ามใช้ในส่วนของเผ่านะครับแล้วก็ถ้าใครใช้ผลพระเนี่ยห้ามแปลงร่างเป็นผลพระด้วยนะครับผมโดยทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องเอาชีวิตรอดนะครับโดยห้ามตีกันเองเลยนะครับทุกคนห้ามมีการ PVP เกิดขึ้นนะครับซึ่งพวกพี่เนี่ยก็จะมีอุปสรรคนะครับมาให้น้องๆเนี่ยโดนกันนะครับแล้วเราก็จะมาดูกันว่าใครเนี่ยนะครับผมจะเหลือรอดคนสุดท้ายอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคนะทุกคนพอเข้าใจกันไหมครับผมถ้าทุกคนเข้าใจก็พิมพ์บวก1มาหน่อยนะทุกคนโอเคทุกคนถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเนี่ยทุกคนพร้อมที่จะรับแรงกระแทกกันหรือยังแต่ทุกคนห้ามตีกันเลยนะห้ามตีกันเด็ดขาดเลยนะทุกคนโอเคนะโอเคน็อตมาน็อตเตรียมตัวกันน็อตมา โอเคใช้ฮาคิสังเกตได้ใช่ไหมที่พี่บอกใช่พี่บอกให้ใช้ฮาคิสังเกตได้ใช่ปะโอเคคือใช้ฮาคิสังเกตได้นะทุกคนแต่ว่าห้ามเปิดเผ่านะครับผมห้ามกดเผ่าเด็ดขาดนะครับผมถ้าพบก็คือพี่ตัดสิทธิ์เป็นคนแพ้เลยนะทุกคนห้ามกดเผ่านะแล้วก็ห้ามใช้ผลนะนี่คือได้แค่กระโดดนะครับแล้วก็แดดวิ่งกันอยู่ในเกาะเท่านั้นนะถ้าใครออกไปนอกเกาะนะครับก็คือแพ้เลยนะครับทุกคนใครออกไปนอกเกาะคือแพ้นะเดี๋ยวน็อตช่วยดูนะโอเคนะน็อต3 2 1เริ่มได้ไป let's go มาแล้วจังหวะนี้ห้ามออกก่อนนะใครออกก่อนนะครับผมจะถือว่าสละสิทธิ์แพ้ไปเลยนะทุกคนมาดูกันสิว่าใครจะอยู่รอดกันบ้างครับทุกคนโอ้โหโดนกันทั่วหน้าเลยจังหวะนี้ โดนกันทั่วหน้าจังหวะนี้โดนกันทั่วหน้ายังไงโดนกันทั่วหน้าโดนกันทั่วหน้าจังหวะนี้โอ้เอ้ยใครออกก่อนใครออกก่อนใครออกก่อนระวังระวังนะครับทุกคนใครออกก่อนระวังนะใครออกก่อนระวังนะครับผม จังหวะนี้โดนไว้โดนต้องมีคนตายบ้างแหละโอเค จังหวะนี้ครับยังไง <laughs> แล้วมีคนมาแอบริมตรงนี้ด้วยแต่ว่าไม่รอดแน่ยังไงก็ไม่รอด มาห้ามออกก่อนนะครับทุกคนถ้าออกก่อนก็คือทุกคนแบบหมดสิทธิ์เลยนะครับทุกคนจังหวะนี้มาอีก 30วิ
เอ้ยมีคนอยู่ในน้ำอ่ะเล่นพาอยู่แปลงร่างอยู่นะ
เอ้ยเอาโอเคเอาคนนั้นตัดสิทธิ์ออกไปเลยตัดสิทธิ์ออกไปเลยน้องจีใช้เวลาอีกเหลือเวลาอีก20วินาทีนะครับทุกคนอีก20กว่าวินะครับมาอีก20กว่าวิเท่านั้นนะทุกคนห้ามออกก่อนนะครับเอาใครออกก่อนไปถือว่าผิดกฎนะครับผมใครออกก่อนไปถือว่าผิดกฎนะใครออกก่อนถือว่าผิดกฎนะครับทุกคนโอเค2 1โอเคหมดเวลาครับผมโอเคมาตอนนี้ใครเหลือรอดบ้าง มีคนเหลือรอดทั้งหมด1 2 3 4 5ซึ่งในรอบแรกเนี่ยนะครับคนที่เหลือรอดชีวิตเนี่ยก็มีเหลืออยู่ทั้งหมด6คนครับทุกคนโดยผลพักคนนั้นเนี่ยได้สละสิทธิ์ไปแล้วครับโอเคมาโอเค เย่เลื่อนไม่ลดเลยเหรอน้องโอ้โหทำไมเลื่อนไม่ลดน่ะกิริโต้คุง ทำไมเลื่อนไม่ลด
มีคนเกือบตายคนนึงอ่ะเมื่อกี้แดงเถือกเลยอ่ะ
ไอ้น็อตมึงดูดิว่า ally เรา ally แค่2คนใช่ไหมไม่มีคนอื่นใช่ปะ
ใช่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 สองคน
โอเคมาเดี๋ยวพักยกสักครู่หนึ่งนะพักยกสักครู่หนึ่งนะครับ1นาทีนะทุกคนเป็น1นาทีแห่งความตายของทุกคนเลยนะครับ โอเค พยายามหามุมหลบกันให้เจอแล้วกันนะครับทุกคนมาถ้าใครไม่ไหวก็สามารถแบบกลัวเสียค่าหัวอะไรเงี้ยสามารถ ออกไป ยอมแพ้ได้เลยนะทุกคนมาเราจะเริ่มภายในอีก6 5 4 3 2 1เริ่ม เอาเลยจังหวะนี้โอ้โหไหนใครบอกเลือดไม่ลดใครบอกเลือดไม่ลดฮะ ใครบอกเลือดไม่ลดใครบอกเลือดไม่ลดเอาใครออกเกาะใครออกเกาะเอามีคนออกเกาะมีคนออกเกาะตายไป1คนนะครับมีคนออกเกาะหรือเปล่าใครออกเกาะผมจะถือว่าสละสิทธิ์นะครับผมใครออกเกาะถือว่าสละสิทธิ์นะไอ้น็อตจอดจงเกินไปน็อตพอก่อนน็อตพอก่อนน็อต
อยู่
มี
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
พักหน่อยพักหน่อยพักหน่อย โอเคตอนนี้เหลือกี่คนเนี่ย1 2 3 4เหลือ4คน น็อตพยายามใส่ skill แบบว่าตรงกลางอะไรวะเนี่ยแบบว่าอย่าไปล็อกคนนะ
ล็อกตรงกลางล็อกตรงกลาง
มาโดนเองก็โดน โอเค ทุกคนเดี๋ยวเหลือ5 4 3 2 1โอเค เรียบร้อยครับตอนนี้เหลือผู้รอดอีกกี่คน1 2 3 4 5เหลืออีก5คนเหรอใช่ไหมไอ้น็อตอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่
เหลือ5คนใช่ปะตอนแรกเหลือ6คนใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคเหลือ5 คนนะครับ
เหลือสี่เหลือสี่ดิ
เหลือ4 เหรอเหลือ4เหรอเหลือ4นี่ว่าเหลือ 4คนเอง
หายไปสอง
รอดได้ไง
เหลือ4คนเองนะทุกคนโอเคมาเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยมาเอาคนไหนก่อนคนไหนเหลือบ้าง4คนคนนี้ใช่ไหมโอเคน้อง
พี่
IP Dark รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
รอดได้ไงครับเนี่ย
<laughs> โอเคต่อไปน้อง KRV ครับน้องรู้สึกยังไงครับถ้าน้องพูดไม่ได้พิมพ์มาได้นะ
โอ้พี่ เกือบตายเลยเมื่อกี้
<laughs> โอเคต่อไปคิริโตะคุงครับ
ดีนะยังรอด
โอ้โหพี่ตอนเริ่มแรกโอ้โหเลือดเหลือ4,000ล่ะโอ้โห
<laughs> โอเคแล้วน้องโนเนมอ่ะ
ตาย
น้องโนเนมรู้สึกไงบ้าง โอเคเอาเป็นว่า
เลือดไม่ลดเลยครับเลือดไม่รับเลยครับ
อะไรนะ
ไม่รู้เลย
เอ๊ะเรียกไม่ลดเลยเหรอห้ามกดเผาเลยรู้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้กดครับไม่ได้กดแค่เดทไปแค่มาข้างล่างอะ
อ๋อโอเค โอเคทุกคนโดยรอบต่อไปนะครับเราจะทำการเพิ่มความยากนะครับทุกคนโดยที่เรานี่นะครับผมจะห้ามทุกคนนะครับแบบว่าห้ามลอยฟ้านะทุกคนคืออยู่สูงสุดได้แค่ตรงนี้พอนะทุกคน อยู่สูงสุดได้แค่บนต้นไม้นะครับห้ามลอยฟ้านะครับห้ามแบบบินบนฟ้านะ
ถ้า คิวถ้าไม่ลอยฟ้าก็อยู่ในถ้ำเลยไหม
เอางี้อยู่ในถ้ำกันดีกว่าห้ามออกจากถ้ำด้วยนะ ห้ามออกจากถ้ำดีกว่ามา
โคตรทรมานอ่ะ
ห้ามออกจากถ้ำนะครับทุกคนถ้าใครออกถ้ำมาถือว่าแพ้เลยนะมาอยู่ในถ้ำกันทุกคนเลยนะครับ รอบนี้แหละจะเป็นรอบตัดเชือกแล้วนะทุกคนใครรอดคนสุดท้ายนะครับมาทุกคนพร้อมยัง3 2 1 let's go เอ้ยเราอยู่แค่หน้าถ้ำไม่ต้องเข้าไปในถ้ำพอโอเคปะ
เครื่องระเบิดอะ
ได้ได้ได้
โอเค โอเค ใส่ไปใส่ไปใส่ไปจังหวะนี้ใส่ไป ใส่ไปใส่ไปน็อตใส่ไปเรื่อยน็อต เฮ้ยเดี๋ยวเราว่าเป็นนัวสักนิดนึงดีกว่าเป็นนัวสักนิดนึงดีกว่าน็อตมานัวเลยน็อตจนกว่าเหลือคนสุดท้ายเลยน็อต น็อตนัวเลยน็อตมาตอนนี้ต้องเป็นศึกสุดท้ายของเราแล้วน็อต สุดท้ายของเรา ศึกสุดท้ายของเราเอ้ยเหลือคนเดียวแล้วน็อตเหลือคนเดียวแล้วน็อตเหลือคนเดียวแล้ว
เหลือใครวะเหลือใครเหลือใคร
เหลือคนนี้เหลือคนนี้
เขาหลบเขาอยู่ในมุม
โอ้ย แล้วผู้โชคดีนะครับที่ได้ 1,000 Robux ของเราไปนะครับก็คือในส่วนของน้องคิริโตะคุงนั่นเองนะครับชื่อ Discord ชื่อว่าอะไรเอ่ยน้องคิริโตะคุง ชื่อใน Discord ชื่อว่าอะไรครับ ชื่ออะไรนะชื่อบอสเหรอน้องบอสเหรอ โอเคนะครับทุกคนซึ่ง นี่ก็เป็นในส่วนของหน้าตาผู้โชคดีของเรานะครับนี่นะครับน้องบอสของเรานั่นเองนะครับทุกคนโอเคนะครับน้องบอสเดี๋ยวพี่ให้ในส่วนของ gift card ไปใส่เป็นไหมเอ่ย
ใส่ไม่เป็น
เดี๋ยวพี่สอนวิธีใส่ให้นะแล้วก็เดี๋ยวถ้าน้องได้แล้วน้องบอกพี่ด้วยนะครับทุกคนโอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปกับพี่เท่านี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนสำหรับการได้ 1,000 Robux แบบฟรีๆนะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมกันด้วยละกันนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย